สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมแอบตั้งกล้องที่แบบจะมาเปิดที่แบบดูผีอะไรเลยนะครับ แต่นั่นคือแบบ ใครกลัวบ้างอะครับทุกคน เอ้า ไป
ไม่แน่ใจว่า
ผมมา เออ จะดูด้วยเหรอ โอเค
แต่ถ้าแป้งไม่ได้ของเพลง
เกมมันตั้งกล้องของฉัน
คือ
โอเค มามามา
ส่งไปมันไม่มีแอทแท็ก
ไปดีกว่า
เกี่ยวหรือเปล่ากับไฟ
แล้วเราไปเข้าดูที่ YouTube กันเลย เนี่ยครับ อ่ะ
เคสใช่ไหม
มาดูกัน
ใช่แป้งได้ตอน4โมง34นาทีคุณกิ๊ฟส่งตอน4โมง17นาที
โอเค ครับผม อ่ะ มาดูกันเลย ทุกคนรู้จักเออแต่ไอ้ฆาตกรตัวนี้นะ โอเคแล้วครับ
สเลนเดอร์แมนเป็นตำนานของสิ่งมีชีวิตลึกลับ มีลักษณะที่เหนือธรรมชาติ และรูปลักษณ์ที่ไร้ใบหน้า
ไปดูต่อ
รูปร่างสูง
ที่แบบ
ผิวขาวซี